Matichon Podcast.
Matichon Podcast รัฐธรรมนูญสุดขอบฟ้าฉบับล่าสุด โดย พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ หลายเรื่องที่จะกล่าวถึง เคยให้ความเห็นไปก่อนหน้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในรัฐสภาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่มาถึงวันนี้จะเห็นว่าการเมืองมีความพลิกผันอยู่ไม่ใช่น้อย บทสรุปของการยังไปต่อไม่ได้ในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญรอบล่าสุดทำให้เราสามารถเข้าใจสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเราได้มากขึ้น เมื่อมองย้อนกลับไปในไม่กี่วันที่ผ่านมา ประการแรกกระแสสังคมยังไม่แรงพอที่จะทำให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเดินหน้าไปได้ในวันนี้ แต่ไม่แน่ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ กระแสสังคมจะเริ่มก่อตัวเพื่อทำให้การแก้รัฐธรรมนูญเริ่มเดินหน้าต่อไปได้มากขึ้น และคนเริ่มสนใจเรื่องนี้มากขึ้นหรือไม่ ซึ่งผมคิดว่าสังคมจะเริ่มสนใจเรื่องนี้มากขึ้น อธิบายขยายความว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นน่าจะมีองค์ประกอบอยู่สัก3เรื่อง 3 ขั้นตอนที่สำคัญ 1. คือกระแสสังคมที่มองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหา แต่จะต้องเป็นปัญหาที่สำคัญ ถ้าสำคัญในระดับธรรมดา ก็คือจะต้องผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญในบางมาตราได้ และก็เป็นที่ทราบกันดีว่า รัฐธรรมนูญจะมีการแก้ไขได้ยากกว่ากฎหมายธรรมดา เช่น ต้องใช้เสียงมากกว่ากฎหมายธรรมดา ยิ่งถ้าจะต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ฉันทามติทางสังคมจะยิ่งต้องเข้มข้นกว่าการแก้บางมาตรา ที่สำคัญการแก้ทั้งฉบับก็จะต้องอาศัยฉันทามติทางสังคมทางการเมืองที่แข็งแรงทรงพลังกว่า นั่นคือที่มาของประเด็นที่2คือมิติของขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญ รวมไปถึงการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งที่ผ่านมามีอยู่หลายแบบ ตัวอย่างเช่น แบบแรกคือให้ทหารฉีก ให้ทหารแต่งตั้งคนร่างรัฐธรรมนูญ แบบที่2คือเกิดสูญญากาศทางอำนาจ แล้วเกิดระบบเลือกกันเองจากตัวแทนรอบแรก ที่ได้รับการเสนอชื่อจากอำนาจที่ไม่ใช่การเลือกตั้ง แบบที่3คือการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ที่ผ่านมาก็เป็นที่เข้าใจว่าหมายถึงการเปิดทางเพื่อให้เขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งก็เคยสำเร็จมาแล้วในหนทางประชาธิปไตย ด้วยเงื่อนไขของการปลดล็อกมาตราที่ว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญนำไปสู่การเปิดทางให้ตัวแทนประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำหน้าที่ยกร่างในการแก้รัฐธรรมนูญ และต้องการให้คนเหล่านี้มีจุดยึดโยงกับประชาชนที่แตกต่างไปจากสสและสวที่อยู่ในสภา ซึ่งเราก็เคยเห็นมาแล้วในการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 2540 แต่อย่าลืมว่าเรื่องสำคัญก็คือจากที่สสรนั้นเป็นต้นแบบของความชอบธรรมในการได้มาซึ่งกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญก็มีนวัตกรรมทางการเมืองบางอย่างที่สำคัญที่ออกมาท้าทายและเป็นอีกส่วนหนึ่งของทางเลือกในการแก้รัฐธรรมนูญและร่างรัฐธรรมนูญนั่นก็คือประชามติ แต่ตั้งข้อสังเกตว่าประชามติรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานั้นทำในเงื่อนไขที่ไม่เคยเสรีและเป็นธรรมเอาเสียเลยเพราะไม่เคยมีการรณรงค์ประชามติครั้งใดที่เกิดโดยไม่มีการใช้อำนาจรัฐแทรกแซงเลย เพราะที่ผ่านมาการร่างรัฐธรรมนูญที่อิงกับกระบวนการประชามตินั้นเป็นผลพวงจากรัฐประหาร ดังนั้นนี่คือความท้าทายในการใส่หมวดประชามติเข้ามาโยงกับการมีสสร อีกเงื่อนไขที่สำคัญก็คือการแทรกการแก้รัฐธรรมนูญให้หนักขึ้นไปอีกคือ การทำให้การแก้รัฐธรรมนูญนั้นซับซ้อนผ่านการต้องมีสัดส่วนของการลงมติที่มีทั้งสวและฝ่ายค้านด้วยในการแก้รัฐธรรมนูญ และความคลุมเครือว่าตกลงจะต้องลงประชามติกี่รอบในการแก้ไข เพราะมันมีการระบุว่าหมวดบางหมวดในรัฐธรรมนูญนั้นแก้ไขไม่ได้หรือบางคนตีความว่าแก้ไขได้แต่ต้องใช้เงื่อนไขที่เข้มข้นมากเช่น ต้องประชามติด้วยและไม่ได้ชัดเจนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับควรจะเรียกว่าอะไร ในห้วงเวลานี้มีนักวิชาการพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์การติดล็อกทางการเมืองแบบนี้ว่ามันมีฉันทามติในการห้ามแก้กฎหมายอาญาบางมาตราแต่คำถามคือสิ่งนี้เป็นฉันทามติจริงหรือไม่เพราะไม่ได้มีการให้นิยามว่าฉันทามตินั้นหมายถึงอะไร บางทีอาจต้องกลับไปนึกถึงสิ่งที่อาจารย์นิธิกล่าวเอาไว้ว่าประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยที่คงทนยาวนาน ไม่ถูกฉีกเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษร แต่ท้ายบทอาจารย์นิธิเสนอว่ารัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนั้นเปลี่ยนแปลงได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่นอกเหนือบทความของอาจารย์นิธิที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี 2534 นอกจากนั้นสิ่งที่น่าตั้งคำถามก็คือฉันทามติและรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมมีมิติด้านกำลังบังคับและความขัดแย้งทางสังคมที่ลามไปถึงระดับการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย ที่คำว่าฉันทามติและรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไม่ได้กล่าวถึง ราวกับว่าเรื่องของฉันทามติและรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมเป็นเรื่องทางความคิด ที่อาจจะแยกขาดจากการบังคับเชิงกายภาพและขาดจากการสร้างความกลัวและการสร้างการไม่ให้คิดในระดับอุดมการณ์ คือทำให้คิดไม่ได้หรือไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหาในระดับที่คิดไม่ถึงอย่าลืมว่าในเรื่องอุดมการณ์นั้นมันจะมีกลไกครอบงำทางอุดมการณ์ของรัฐหรือสนามเพลาะทางสังคมวัฒนธรรมที่เรียกว่าประชาสังคมในความหมายที่ไม่ใช่เสรีนิยมที่หมายถึงการเมืองระดับวัฒนธรรมที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ในการต่อสู้ที่เรียกว่าการครองความคิดรวมทั้งระบบการศึกษาและคำอธิบายทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ความท้าทายในเรื่องนี้ จึงกลับมาสู่ประเด็นที่อยู่ที่ว่า อะไรแก้ไขได้อะไรแก้ไขไม่ได้ที่เชื่อมโยงกับมิติเรื่องของจะแก้ไขได้ด้วยเงื่อนไขอะไรและเหตุจำเป็นในการแก้ไขในเรื่องนี้ซึ่งจะว่ากันด้วยเรื่องหลักการและเหตุผลในการแก้ซึ่งในบางครั้งอาจจะเสนอสถานการณ์ว่าแค่จะเปิดโอกาสให้พูดว่าจะแก้รัฐธรรมนูญยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำด้วยข้ออ้างอีกหลายอย่าง มี2ประเด็นที่ยังวนอยู่ในประเด็น2ข้อแรกคือเหตุผลและเงื่อนไขในการแก้โดยเฉพาะในระดับของการแก้ทั้งฉบับและขั้นตอนในการแก้ ประการแรกเรื่องของสสร.ว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแต่เถียงกันเรื่องของการเลือกตั้งทั้งหมดหรือมีตัวแทนอื่นๆไหม หรือในรอบนี้สสร.จะถูกทำให้เป็นการเมืองอย่างเข้มข้นเพราะอาจจะเห็นว่าสสร.ไหนสีอะไรเหมือนเรื่องของความสงสัยและข้อถกเถียง ที่มีกับการได้มาซึ่งสว.และต้องไม่ลืมว่าสสร.เลือกตั้งในรอบนี้อาจเป็นเรื่องของการปักธงของพรรคในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้กูรูทางการเมืองอาจจะต้องใช้ฐานวิเคราะห์ที่ซับซ้อนเช่นคะแนนเลือกตั้งทั่วไปบัญชีรายชื่อหรือคะแนนนายกอบจ.ล่าสุดแต่ต้องไม่ลืมว่าเลือกตั้งสสร.เมื่อรัฐธรรมนูญ 40 นั้นมีหลายคนที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองก็เข้ามาเป็นได้ ประการที่2สำหรับในส่วนประชามติเรื่องที่น่าสนใจนอกเหนือจากกี่รอบมันไปอยู่ที่การสร้างประโยคประชามติว่าจะมีความซับซ้อนแค่ไหน จะวุ่นวาย ยุ่งยาก สับสน เหมือนคำถามพ่วงของรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้ว ที่ทำให้สวนั้น เลือกนายกใน 5 ปีแรกได้หรือไม่ พูดให้ซับซ้อนก็คือ ประชามตินั้นจะแตะฉันทามติไม่ได้ และถ้าไม่แตะ ไม่แตะเพราะมันเป็นฉันทามติ หรือมันเป็นอย่างอื่น และไม่แตะกันเพราะสิ่งที่กำกับฉันทามติ ไม่ใช่การครองความคิด แต่เป็นอำนาจกายภาพ หรืออำนาจที่ทำให้เราหายไปโดยไม่ต้องรับผิดชอบ มาสู่ประเด็นสุดท้ายคือ เนื้อหาที่จะแก้อะไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องของหมวด หัวข้อ แนวคิด สถาบันต่างๆ ที่จะนำเข้ามา ที่จะเปลี่ยนแปลง เช่น ระบบเลือกตั้ง องค์กรอิสระ ขั้นตอนการเข้าสู่อำนาจ คุณสมบัติของตัวแทนในแต่ละเรื่อง การระบุสิทธิเสรีภาพของประชาชน เรื่องเหล่านี้อาจจะเริ่มคิดกันอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าเรื่องเหล่านี้คิดได้โดยผ่านกระบวนการการพูด หลักการใหญ่ของความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างใหม่และขั้นตอนแล้ว คือให้ตัวแทนประชาชนไปคิดทั้งหมด และอีกมุมหนึ่งก็คือ การแก้ตามหมวดมาตราเหล่านี้ก็มีส่วนของการหมกเม็ดเอาไว้ได้ หากต้องการยื้ออำนาจเอาไว้ให้นานขึ้น ใช้ทำลายฝ่ายตรงข้าม หรือใช้ในแบบต่อรองกัน แล้วใส่ในบทเฉพาะกาล หรือแอบหมกเม็ดเอาไว้ในบางส่วนของมาตราของรัฐธรรมนูญ ยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจแต่ยังไม่ได้พูดกันก็คือ รัฐธรรมนูญในแต่ละฉบับยังมีมิติของอคติของการร่างรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยว่า มุ่งหมายอะไร เช่น จัดการนักการเมือง ตรวจสอบนักการเมือง หรือการจัดการพรรคการเมืองบางพรรคเพื่อให้ได้คะแนนลดลงจากการเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกตั้งเป็นต้น ที่กล่าวทั้งหมดนี้คือบางเศษเสี้ยวของเรื่องสภาวะความกระตุกกระติกของรัฐธรรมนูญในประเทศไทยในขณะนี้ และคำถามที่หาคำตอบร่วมกันยังไม่ค่อยจะได้ แต่จะมีส่วนไหนที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเงื่อนไขที่ติดล็อกกันในช่วงนี้ ก็ยังไม่อาจทราบได้ คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไป
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ